สวัสดี สวัสดีแฟนๆ FC ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ผมก็จะมาลงหวยลาวให้เนาะ หวยลาววันที่ 16 เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ คือผมไลฟ์สดไปรอบหนึ่งแล้ว อันนี้จะมาลงเป็นคลิปให้อีกรอบหนึ่ง วันที่ 16 คือวันนี้เนาะ หวยลาวเด้อครับเด้อ ตำลาวเด้อ คำนวณอะไรออกมาแล้วได้เลข 3 คือเด่น 3 เนาะ เด่น 3 รอง 6 ก็จะได้ 31 37 36 ส่วนเลข 6 นี้ได้ 61 67 แล้วก็ 68 ด้วยครับเด้อ ชุด 2 ตัวเด่นสรุปให้เนาะ 2 ตัวเด่นสรุปให้ก็ได้ 31 37 67 68 เด้อ อันนี้ 30 นี่กันไว้ กันไว้เผื่อว่าออกรัฐบาลไทยแล้วไปออกหวยลาวเนาะ ชุด 3 ตัวนี้ได้ 437 987 เด้อพี่น้อง อ่ะ เป็นจั่งใดครับ เด่น 3 รอง 6 2 ทุ่มวันนี้หวยลาวได้ 31 37 36 61 67 แล้วก็ 68 เด้อครับเด้อ อันนี้สรุปให้ 2 ตัว 31 30 37 67 แล้วก็ 68 เนาะ วันนั้นไม่เข้าเลยครับเด้อ วันนั้นลงให้เนาะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ได้เลข 7 เด่น 7 เนาะ ออก 27 เด้อครับเด้อ วันนั้นเด้อ วันนั้น 3 ตัวออก 427 เนาะ ข้างล่างออก 44 เด้อพี่น้อง วันนั้นเด้อ ก็ได้เลข 7 เนาะ ได้เด่น 7 เด้อครับเด้อ ก็ผมให้มา 67 76 เนาะ มันไม่เข้า ออก 27 นะครับ สำหรับวันนี้ วันนี้ได้เลข 3 วันนี้ทำออกมาได้เลข 3 กับเลข 6 ได้เลข 3 กับเลข 6 เด้อครับ ชอบเลขนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้ กับตัวนี้ 68 ด้วย นี่ครับ ชอบสี่ตัวนี้พี่น้อง หรือว่า 30 นี่ ตามนี้นะครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็บ่าววินก็ลงเป็นแนวทางเนาะ ลงให้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันนะครับ มีหลุดบ้าง มีเข้าบ้างเด้อพี่น้อง ก็สำหรับหวยลาวนี่ก็ บ่าววินทำนี้เข้ามา 2 วันติดเนาะ 2 วันติด แล้วก็วันที่ 14 นี่หลุดไปเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเลข 7 ตัวเดียว วันที่ 14 นี่หลุดไป มาดูวันที่ 16 เนาะ วันที่ 16 นี้จะเข้าหรือว่าจะหลุดเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าววินเนาะ ด้วยการกดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้นะพี่น้อง เผื่อว่าจะได้เห็นคลิป มาฉลองกันแน่พี่น้อง รัฐบาลไทยวันนี้เป็นจังใด เด่น 7 ถ้าเด่น 7 นี้ไม่พลาดพี่น้อง เข้าตรงๆ เลยแหละ คิดว่านะ บ่าววินคิดว่า ถ้ามาเลข 7 นี่ ยังไงก็ไม่หลุด เด่นสรุปสองตัวให้ก็มี 6 7 นี่สามตัว ถ้ามาเลข 6 ตัวหนึ่งนี่โต๊ดนะเนี่ย เนาะพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา รัฐบาลลาวครับ ตำลาว ตำซั่ว ตำมั่ว ตำลาวเนาะ โอเค ถ้ามักก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าววินเนาะ ในการทำคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ 2 ทุ่มวันนี้ขอให้มันหมานทุกคน หวยรัฐบาลไทยมายังไง 03 03 67 ถ้ามา 67 ก็เข้าสิครับ ไม่เหลือแล้ว เพราะว่าบ่าววินทำออกมาได้เลข 7 อยู่แล้ว โอเค ขอให้ทุกท่านทุก FC ทุกคน เข้าหวยลาวเด้อ คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง มันหมานพี่น้อง ไปละ สวัสดีเด้อที่มารับชม ไปแล้ว บ๊ายบาย